ข้อสอบสอนฟิสิกส์นะครับปี 2564เขาถามหาขนาดของประจุ ไฟฟ้านะฮะที่อยู่ในตัวเก็บประจุ C ก่อนอื่นเนี่ยวิธีการหาประจุไฟฟ้าที่อยู่ในตัวเก็บประจุ C เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า Q เนี่ยประจุไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากับ C คูณด้วย ความต่างศักย์ ไฟฟ้าที่ตกค่อม ตัวเก็บประจุ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องไปหาว่าความต่างศักย์ ที่ตกค่อมตัวเก็บประจุตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาความต่างศักย์ตรงนี้นะฮะ อาจจะเป็นบวกเป็นลบหรืออาจจะเป็นบวกหรืออาจจะเป็นลบก็ได้ โอเคนะครับ คราวนี้ เราต้องรู้อีกว่าตัวเก็บประจุเนี่ยเวลามันต่อกับ แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย พฤติกรรมของตัวเก็บประจุจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะฮะ สมมุติถ้าเกิดเรามีแบตเตอรี่อยู่ตัวหนึ่ง นะเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะฮะ อันนี้คือตัวความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะฮะ สมมติว่าตัวเก็บประจุเนี่ย ไม่มีประจุไฟฟ้าอยู่เลย คราวนี้ถ้าเราสับสวิตช์ตัวนี้มา เพราะนั้นกระแสเนี่ยก็จะไหลนะจากขั้วบวกเนี่ย นะวิ่งผ่านตัวเก็บประจุ จะทำให้ตัวค่าประจุไฟฟ้าเนี่ยของตัวเก็บประจุเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ประจุไฟฟ้าเนี่ยเต็ม พอเต็มแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าเท่ากับศูนย์ นะในกรณีที่ตัวเก็บประจุเต็มนะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่ไหลแล้ว พอไม่ไหลเสร็จนะลักษณะของตัวเก็บประจุเนี่ย นะอันนี้วาดรูปใหม่นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะกระแสก็จะไหลเป็นศูนย์ ตัวนี้จะมีความต่างศักย์เท่ากับ แบตเตอรี่ ความต่างศักย์ที่ตกค่อมตัวเก็บประจุเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแบตเตอรี่เพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการหา ว่า ประจุไฟฟ้าที่สะสม อยู่ในตัวเก็บประจุเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ถูกต่อกับวงจรเนี่ยเป็นเวลานานแล้วเนี่ย นั่นแปลว่าตัวเก็บประจุตัวเนี้ย มีประจุไฟฟ้าเต็ม เพราะฉะนั้นถ้ามันเต็มเนี่ยเราสามารถที่จะมองเนี่ยเป็นลักษณะเปิดวงจรได้ หน้าที่เราก็คือหาศักย์ไฟฟ้านะฮะ ที่ตกค่อม ตัวเก็บประจุ ตอนนี้สมมุติว่าทุกคนไม่รู้ว่าศักย์ไฟฟ้าตัวไหนมันมากกว่า ถ้าตัวนี้มากกว่า ก็เอาตัวนี้ลบตัวนี้ ถ้าตัวนี้มากกว่าตัวนี้ก็เป็นขั้วบวกตัวนี้ก็เป็นขั้วลบ คราวนี้เวลาเราจะหาความต่างศักย์ของตัวเนี้ย หายังไง ผมให้กำหนดให้ตัวนี้เป็นขั้วบวกตัวนี้เป็นขั้วลบ แต่กระแสไฟฟ้าเนี่ยไม่มีแน่นอนนะเพราะว่า ประจุไฟฟ้าเนี่ยมันเก็บประจุเต็มพฤติกรรมมันเปรียบเสมือนการเปิดวงจร หน้าที่เราคือหา V ตรงนี้นะ คราวนี้วิธีการหา V ตรงนี้ นะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็อาจจะให้ตรงนี้เป็นจุดอ้างอิง เราก็อาจจะตั้งชื่อว่าตรงนี้เราตั้งชื่อว่าเป็น V นะผมตั้งชื่อว่าเป็น V V1 แล้วกันนะฮะตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นขั้วบวกตัวนี้เป็นขั้วลบ แล้วผมก็ตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็น V2 แล้วกัน นะว่าตรงเนี้ยเป็นขั้วบวกตรงนี้เป็นขั้วลบตั้ง V2 ผมก็หาความต่างศักย์ของ V1 กับ V2 ให้ได้แล้วก็จับมาลบกัน ถ้า V1 มากกว่า ก็เอาไปลบกับ V2 ก็เป็นความต่างศักย์ตรงนี้ แต่ถ้า V2 มากกว่าก็เอา V2 ตั้งลบกับ V1 ก็เป็นความต่างศักย์ตรงนี้แต่ตัวนี้เป็นขั้วบวกตัวนี้เป็นขั้วลบ แต่เขาถามหาแค่ขนาดเพราะฉะนั้นทุกคนแค่หาแค่ว่าความต่างศักย์ตรงนี้เท่าไหร่ วิธีการหา V1 เนี่ย ก็ไม่ยากครับดูนะฮะ วิธีการหา V1 เนี่ย เราก็เอา ความต่างศักย์ของตัวนี้ ก็คือตัว E ตั้งนะฮะ หารด้วย ความต้านทานสองตัวนี้บวกกัน ตรงนี้มันยังเป็นกระแสไฟฟ้าอยู่ นะผมตั้งชื่อกระแสไฟฟ้าตรงนี้ว่า I1 แล้วกัน นะกระแสไฟฟ้า I1 เนี่ยเกิดจากความต่างศักย์ของตัวนี้หารด้วยตัวต้านทาน2ตัวบวกกัน เพราะมันต่ออนุกรมกัน คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนี้ คราวนี้เราต้องการหา V1 เราก็เอา I ตัวนี้ไปคูณกับ ความตัวต้านทานตัวนี้ฮะก็เป็น 2R ก็จะมีค่าเท่าไหร่ฮะตรงนี้ V1 ก็จะมีค่าเท่ากับ1R บวก 2R ได้ 3R R ตัด R ไปก็เหลือ2ส่วน3 E นั่นเอง ตอนนี้เรารู้แล้วว่า V1 คือ2ส่วน3 E คราวนี้เราจะอธิบายลักษณะคล้ายๆกันกับ V2 วิธีการหา V2 นะฮะ V2 ก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ย นะไหลผ่านตัวนี้จะไหลเท่ากันผมตั้งชื่อว่า I2 แล้วกันนะ I2 ก็มีค่าเท่าไหร่ฮะ E ความต่างศักย์ตรงนี้นะฮะหารด้วยความต้านทานรวม นะเพราะว่ามันต่ออนุกรมกัน ตอนนี้เราเอา E หารด้วย R เนี่ยจะเป็นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตรงนี้เป็น I2 ทีนี้เราต้องการหา V2 ก็ต้องเอา I ที่ไหลผ่านตัวนี้คูณกับตัวต้านทาน นะผมก็คูณด้วย 4R 3R บวก 4R ได้ 7R ตัด R ไปก็เหลือ4ส่วน7 E คราวนี้เราจะดูจากตรงนี้ได้แล้วว่า V1 กับ V2 เนี่ยใครมากกว่า V1 ตัวนี้คือประมาณ 0.6 นะ2ส่วน3คือ 0.6 ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 0. เท่าไหร่ 0.7535 อันนี้ประมาณ 0.5 ถูกไหมนั่นแสดงว่า V1 เนี่ยมากกว่า จริงๆอันนี้ผมสันนิษฐานถูกนะฮะแต่จริงๆเราไม่จำเป็นนะเราอาจจะกำหนดไว้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบก็ได้คือเราสันนิษฐานไปก่อน นะเพราะฉะนั้น ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัว C ตัวเนี้ย V ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ V1 ลบ V2 อ่ะ V1 คืออะไรฮะ2ส่วน3 E ลบกับ V2 ฮะ4ส่วน7 E อ่ะเท่าไหร่ครับตัวนี้ อ่ะได้2ส่วน21นะครับ2ส่วน21 E เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าความต่างศักย์ของตัวนี้ที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุเนี่ยมีค่าเท่ากับ2ส่วน21 E เพราะนั้นค่าประจุที่สะสม อยู่ในตัวเก็บประจุเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ C คูณด้วยแหละฮะ2ส่วน21 E นั่นเอง โอเคนะครับนี่คือคำตอบ